สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมครับ เหรียญแสนยันนะครับ รุ่นแรกหลวงปู่สอนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สอขันติโก วัดโพสีจังหวัดนครพนมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับด้านหลัง เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ยันเต็มเหรียญเลยนะครับรุ่นนี้ สมชื่อครับแสนยัน ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับในตรงนี้ นี่นะครับ เป็นโค้ด ก็นัมเบอร์ก็อยู่ตรงใต้ฐานท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้หลวงปู่ได้มรณะลงแล้วนะครับหลวงปู่สอ สิริอายุได้ร้อยสี่ ร้อยสิบสี่ปีนะครับ ถือว่าอายุเยอะมากนะครับ ชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ